ยินดีต้อนรับสู่ MotorMotive ช่องที่พาคุณไปพบกับโลกของยานยนต์รุ่นใหม่ เทคโนโลยีล้ำสมัยและรีวิวรถที่คุณห้ามพลาด ถ้าคุณรักรถยนต์เหมือนพวกเราอย่าลืมกดติดตามช่อง MotorMotive เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในวงการยานยนต์ วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับ Honda Prologue สองพันยี่สิบหก รถ เอส ยู วี พลังงานไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Honda ที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในวงการ อี วี ทั่วโลกโดยเฉพาะในประเทศไทยที่กำลังเข้าสู่ยุคของยานยนต์พลังงานสะอาดอย่างเต็มตัว Honda Prologue สองพันยี่สิบหก คือการเริ่มต้นของยุคใหม่ในโลกของ Honda เป็นรถ เอส ยู วี ขนาดกลางที่ใช้พลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบ พัฒนาร่วมกันระหว่าง Honda และ General Motors โดยใช้แพลตฟอร์ม Ultium อันทรงพลังที่รองรับการขับขี่ที่มั่นคง ประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ดีไซน์ภายนอกของ Honda Prologue สองพันยี่สิบหก มาในโทน North Shore Pearl สีขาวประกายฟ้าหรูหราที่สะกดทุกสายตา เส้นสายของตัวรถดูสะอาดตาและทันสมัย ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์เรียวเฉียบเสริมด้วยกระจังหน้าที่เรียบง่ายสไตล์โมเดิร์น และล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตแต่ยังหรูหรา เมื่อคุณมองจากด้านข้างคุณจะเห็นการออกแบบที่ใส่ใจในรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นเส้นโค้งที่ไหลลื่นจากด้านหน้าไปจนถึงท้ายรถ หลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาเพิ่มความโปร่งสบายให้กับห้องโดยสาร และแน่นอนความสูงของตัวรถที่พอดีสำหรับทั้งการขับในเมืองและออกทริปต่างจังหวัด ด้านท้ายของ Prologue มาในสไตล์เรียบง่ายแต่ทรงพลังด้วยไฟท้าย แอล อี ดี แบบคาดยาวเต็มแผงพร้อมโลโก้ Honda แบบใหม่ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของรุ่นไฟฟ้า และกันชนหลังดีไซน์ทันสมัยที่กลมกลืนกับแนวคิดมินิมอล เปิดประตูเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร คุณจะพบกับความเงียบความหรูและความไฮเทคที่รวมอยู่ในรถคันเดียว แผงคอนโซลออกแบบให้ใช้งานง่ายพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ สิบเอ็ดจุดสาม นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ เบาะหนังคุณภาพสูงที่รองรับสรีระอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นเบาะหน้าแบบปรับไฟฟ้าหรือเบาะหลังที่พับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของ ระบบขับเคลื่อนของ Honda Prologue สองพันยี่สิบหก ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยแปดสิบแปด แรงม้าพร้อมแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ซึ่งให้การตอบสนองที่รวดเร็วทันใจในทุกการเร่งความเร็ว ขับเคลื่อนด้วยระบบ เอ ดับเบิลยู ดี แบบ Dual Motor ที่ให้การยึดเกาะถนนยอดเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นถนนแห้งหรือเปียก ในเรื่องของระยะทาง Honda Prologue สามารถวิ่งได้ไกลถึงประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง และรองรับการชาร์จเร็วแบบ ดี ซี Fast Charging ที่สามารถชาร์จได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาไม่ถึง สี่สิบ นาทีเรียกได้ว่าเหมาะสำหรับทั้งคนที่ใช้รถในชีวิตประจำวันและผู้ที่ต้องเดินทางไกล อีกจุดเด่นสำคัญคือระบบความปลอดภัย Honda Sensing ที่มาพร้อมในทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดบอด ทั้งหมดนี้ช่วยให้คุณขับขี่ได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยทุกการเดินทาง Honda ยังให้ความสำคัญกับเรื่องความเงียบภายในห้องโดยสาร โดยใช้วัสดุกันเสียงคุณภาพสูงและมีระบบ Active Noise Cancellation ที่ช่วยลดเสียงรบกวนจากภายนอก เพื่อให้คุณและผู้โดยสารได้รับประสบการณ์การเดินทางที่ผ่อนคลายอย่างแท้จริง นอกจากนี้ Honda Prologue ยังมาพร้อมกับระบบเชื่อมต่อ Honda Link ที่สามารถสั่งงานรถผ่านสมาร์ทโฟนของคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นการสตาร์ทรถเปิดแอร์ ตรวจสอบสถานการณ์ชาร์จ หรือหาตำแหน่งรถในที่จอด สำหรับคนที่กังวลเรื่องการดูแลรักษา รถยนต์ไฟฟ้าอย่าง Prologue มีค่าใช้จ่ายในการดูแลต่ำกว่าเครื่องยนต์สันดาปแบบเดิมมาก ไม่มีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง และมีชิ้นส่วนที่ต้องดูแลน้อยกว่าทำให้ประหยัดในระยะยาว และสุดท้ายเรื่องราคาแม้ว่าทาง Honda ยังไม่ประกาศราคาขายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ แต่จากการคาดการณ์และแนวโน้มของตลาด อี วี ในปี สองพันยี่สิบหก คาดว่า Honda Prologue จะอยู่ในช่วงราคาประมาณ สองจุดสอง ถึง สองจุดห้า ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริม สำหรับใครที่กำลังมองหารถ เอส ยู วี ไฟฟ้าดีไซน์หรูเทคโนโลยีทันสมัยขับขี่ดีและเหมาะกับยุคใหม่ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม Honda Prologue สองพันยี่สิบหก คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชมคลิปรีวิวจากช่อง MotorMotive หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารยานยนต์รุ่นใหม่ รีวิวรถปังๆจากเราทุกสัปดาห์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ